ไปย้อนกลับมาดูที่ข้อ1ครับนั่นเองครับเขาบอกว่าจงหาว่าเมื่อวางก้อนหินนะครับเด็กชาย1และเด็กหญิง2จะมาเห็นภาพที่ตำแหน่งใดนะครับ โอเค ที่ตำแหน่งไหนครับนักเรียนคิดว่าอยู่ที่ตำแหน่งไหนครับ เล่นดูภาพนี้คือคนนะนี่เด็กชาย1นะครับโอเคเด็กชาย1แน่นอนว่านี่คือก้อนหินครับนี่คือภาพครับนักเรียนครับภาพที่ให้เราเลือกนะครับโอเคคนที่1แน่นอนว่ามันต้องเลือกที่ C แน่ๆครับ คำถามต่อไปนะครับแล้วเด็กหญิง2ที่อยู่ข้างๆตรงนี้ครับมองเห็นก้อนหินตรงนี้แล้วก็ภาพจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนระหว่าง A B C D E นะครับโอเคลองดูครับ เลยส่วนใหญ่ตอบถูกนะครับเรามาดูเฉลยกันครับทุกคน นะครับ โอเคเราดูที่แสงผู้หญิงคนนี้เนาะผู้หญิงคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องวาดแสงตกกระทบและสะท้อนมาที่ผู้หญิงคนนี้นะครับอย่างน้อยๆต้องวาด2เส้นนะครับตกกระทบ แล้วก็สะท้อนสมมุติว่าครูวาดอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับเราก็ ขอเป็นสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ตกกระทบ นะครับแล้วก็สะท้อน โอเคนะครับเราก็วาดรังสีแนวรังสีนะครับไปตัดข้างหลังครับ ทั้งสองอันนี้นะครับ ก็จะไปตัดที่ C เหมือนเดิมครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กชาย1หรือเด็กหญิง2ก็จะเห็นภาพที่ตำแหน่ง C เท่านั้นนะครับก็คือตำแหน่งที่ตรงกับวัตถุนั่นเองครับ โอเคนะครับเพราะข้อนี้ตอบ C นะครับส่วนใหญ่ตอบถูกนะครับไปที่ข้อที่2ครับ เขาบอกว่ากระจก2บานนะครับ จะหลดปลายทั้งสองเข้าหากันและหัน ทำมุม50องศานะครับเมื่อฉายแสงขนานกับบานที่1กระทบบานที่2นะครับแล้วสะท้อนกลับมาบานที่1จงหา มุมสะท้อนที่สะท้อนออกจากกระจกเงาบานที่1นั่นเองครับฟังแล้วดูแบบงงๆเนาะนะครับโอเคครูวาดรูปให้ดูนะครับ เขาบอกว่ากระจก2บานเนี่ยนะครับมันทำมุมกัน50องศาคือตรงนี้ครับ แล้วตรงนี้คือกระจกบานที่1ตรงนี้คือกระจกบานที่2แล้วเขาก็บอกว่าให้กระจกแสงเนี่ยครับขนานกับกระจกบานที่1มานะครับแล้วพอขนานมาใช่ไหมครับแล้วให้มันสะท้อนมาที่กระจกบานที่1ครับ บานที่2โทษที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 ตัวนี้กระจกบานที่1ครับโทษที อันนี้กระจกบานที่2นะครับแล้ว สะท้อนกับอะไรวะเนี่ย เมื่อโอเคเอามา2บานจะหันนะเมื่อฉายแสงขนานกับบานที่1โอเค sorry นะครับนี่คือบานที่1อยู่แล้วถูกแล้วนะครับครูเขียนถูกแล้วเมื่อกี้1นะครับขนานกับ1แล้วก็ตกกระทบบานที่2ใช่ไหมครับแล้วสะท้อนกลับมาบานที่1โอเคนะครับโอเคแล้วบานที่1ก็สะท้อนออกไปนะครับแบบนี้ คำถามของเขาก็คือว่าแล้วมุมสะท้อนตรงนี้ครับเขาถามว่ามุมสะท้อนตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ unknown ตรงนี้ครับเป็นเท่าไหร่ นะโอเคครับ ลองดูไหมลองดูก่อนเนาะอันนี้เป็นคณิตศาสตร์นะครับ ไปนะครับ เกินครึ่งหรือเปล่า โอเคครับ ไปดูที่เฉลยครับนักเรียนครับ มุมนี้คือมุม50องศาใช่ไหมครับ เส้น2เส้นนี้คือเส้นขนานใช่ไหมครับแล้วตัดด้วยเส้นตรงเส้นหนึ่งแบบนี้ใช่ไหมครับแสดงว่ามุมนี้เท่ากันครับ ถูกไหมครับมันคือมุมเดียวกันเพราะมุมนี้50ใช่ไหมครับมุมนี้ก็ต้อง50ด้วยครับ เพราะอะไรลูกเพราะว่ามุมตกกระทบตรงนี้กับมุมสะท้อนตรงนี้เท่ากันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมุมนี้เท่ากันมุมนี้เท่ากันแล้วก็มุมที่ครูระบายตัวนี้บวกกับ50เป็น90องศาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมุมนี้ก็ต้องกลายเป็น50องศาเหมือนกันนะครับโอเค มุมภายในคือ180องศาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมุมที่เหลือตรงนี้คือ108คือมุม80ไม่ใช่ มุม80ใช่ไหมครับเพราะมุม80แสดงว่ามุมนี้ต้องเป็นกี่องศาลูก10องศาครับเพราะฉะนั้นมุมนี้ก็ต้องเป็น10องศามุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนเพราะข้อนี้ตอบ10องศาครับ น่าใช้ได้ครับ ไปต่อครับ ไปที่ข้อที่3ครับข้อที่3เดี๋ยวข้อนี้ทำให้ดูนะครับเขาบอกว่านะครับวัตถุอันหนึ่งวางอยู่หน้ากระจกเงาราบถ้าหมุนกระจกจากเดิมเป็นมุม10องศาภาพจะหมุนไปกี่องศานะครับโอเค โอเคครูวาดกระจก1บาน สีดำแล้วกันนะครับ สีดำนี่คือบานแรกครับแล้วก็แสงครูกำหนดให้แสงตรงนี้คือวิ่งมาจากวัตถุใบนั้นนะครับก้อนนั้นนะครับเป็นสีแดงแล้วกันเนาะ สีแดงนะครับแล้วก็ตกกระทบแล้วสะท้อนออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับแล้วก็ให้ เส้นประเส้นนี้เป็นแทนเส้นปกติ หรือเส้นแนวฉากของตำแหน่งที่1นะครับโอเคจากนั้นทำการบิดกระจกครับเป็นมุม10องศาครับให้กว้างก่อนนิดนึงนะครับ กว้างนิดนึงแล้วกันนะจะได้มองเห็นนะครับ10องศาครับ โอเคนะครับครูบิดไป10องศา ครับบิดไป10องศาแบบนี้ครับแสดงว่าเส้นปกติหรือเส้นแนวฉากของเราก็จะถูกบิดไปจากเดิม10องศาเช่นกันครับ มันไม่ตรงนะครับทุกคน โอเค ถูกไหมมันก็ต้องถูกบิดไปจากเดิม10องศานะครับ ตัวนี้เป็น n2 นะครับเพราะว่า มันต้องตั้งฉากจากกับไอตัวพื้นผิวใช่ไหมครับอันนี้ก็ต้องตั้งฉากกับพื้นผิวใช่ไหมครับตั้งฉากพอบิดไปตัวนี้ก็ต้องตั้งฉากเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่านะครับมุมที่มันบิดลงมาตรงนี้ครับตรงนี้นะครับจะกลายเป็นมุมตกกระทบตัวใหม่นั่นเองครับตรงนี้นะครับ มุมตกกระทบตัวใหม่ นะครับ incident ray นิดหนึ่งครับตรงนี้นะครับ มันก็จะมีการสะท้อนเกิดขึ้นณตำแหน่งนี้ครับ ผู้ใช้เป็นรังสีสะท้อนเป็นสีส้มแล้วกันนะครับ สีนี้นะครับจะสะท้อนใหม่ครับ วิ่งมานี่ครับโอเคปะ นะรังสีสะท้อนใหม่ ตัวนี้จะเป็นมุมสะท้อนครับ reflect ตัวใหม่นะครับโอเคครับทีนี้ปัญหาของเราคือว่าแล้วมันบิดจากเดิมนะครับก็คือเขาให้หาว่า2อันนี้ครับมันบิดจากเดิมกี่องศา นะครับนี่คือเขาหาว่ามุมตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับนี่วิธีการนะครับนักเรียนครับ ก็เราจะพบว่ามุมนี้คือเท่าไหร่ครับ10องศาใช่ไหมครับ คือนักเรียนจะใช้เป็นแบบแทนมุมไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้านักเรียนไม่แทนมุมนักเรียนก็ทำเป็นตัวแปรไปแต่ว่าครูแทนเป็นมุมแล้วกันนะครับมันจะได้ดูง่ายๆดีโอเค ครับ เอาละครูให้ตัวแรกครับนักเรียนครับมุมแรกระหว่าง n1 กับ n2 ตัวเนี้ย นะครับครูให้เป็น30องศา กำหนดไปเลย30องศาครับเพราะฉะนั้นเส้นนี้กับเส้นนี้ครับคือ30เหมือนกันโอเคนะครับ โอเคนะระบายสีนิดนึงนะครับ ระบายสีฟ้าแล้วกันนะตรงนี้นะครับโอ้ยใหญ่ไปนะครับตรงนี้30องศา นะครับตรงนี้ก็ต้อง30องศาเนาะนะครับโอเคต่อไปนะครับ พอเราบิดตรงนี้มาครับนักเรียนครับบิดจาก n1 ไป n2 นะครับ จาก30มันจะหดลงเหลือ20ครับเพราะ i ตัวนี้จะกลายเป็น20ครับ ตรงนี้จะ20องศาครับ โอเคไหม20องศาเพราะมุมสะท้อนก็ต้อง20องศาเช่นกัน ถูกไหมครับ20องศาเพราะฉะนั้นจากตำแหน่งนี้ถึงตำแหน่งนี้คือ20ครับ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ10องศาครับเพราะว่ามันถูกชิปไป10องศาจากการหมุนไปจากเดิมครับ10องศาถูกไหมครับเพราะฉะนั้น มุมตรงนี้ครับที่เหลือก็เป็น10องศามันก็จะเป็น10องศาเพราะว่า2อันนี้ต้องรวมกันได้20ใช่ไหมครับแต่ตรงนี้มันถูกบิดไป10องศาถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นมุมนี้คือ10องศาครับ จากเดิมจากตรงนี้ถึงตรงนี้คือเท่าไหร่ครับ30เพราะฉะนั้นมันบิดไปจากเดิมเท่าไหร่10องศาเพราะฉะนั้นมันเหลืออยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย มันเหลืออยู่เท่าไหร่ตรงนี้ เหลืออยู่นะครับนี่ตรงนี้นะครับ20องศาครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ20องศาครับ ตรงนี้นะครับ20องศา บิดจากเดิม20องศาหรือ เราใช้สูตรเดิมก็ได้ครับถ้า เราจะเอาไปใช้กับ จากเดิมที่เราเคยพูดถึงความเร็วใช่ไหมครับครั้งที่แล้วใช่ไหมก็คือความเร็วถ้าความเร็วของ กระจกนะครับจะเป็น2เท่าของความเร็วของ ความเร็วของ image จะเป็น2เท่าของความเร็วกระจกถ้าเป็นมุมก็เหมือนกันครับมุมของ image ที่เปลี่ยนไปนะครับจะมีค่าเท่ากับ2เท่าของมุมของกระจกที่เปลี่ยนไป โอเคไหมก็ได้ ก็เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกัน ประมาณนี้ครับ นี่คือข้อ3ครับทุกคนครับ ไปดูข้อที่4กันบ้างครับ เราดูข้อต่อไปนะครับก็เขาบอกว่าจากเดิมเนี่ยครับกระจกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ถูกบิดไปจากเดิมเป็นมุม10องศาตรงนี้นะครับคำถามก็คือว่ารังสีสะท้อนที่เกิดจากรังสีตัวที่1ข้างบนนะครับ เวลาสะท้อนออกมากับรังสีสะท้อนที่เกิดจากอันที่2เนี่ย2อันนี้ครับมันทำมุมกันกี่องศา นะครับโอเคนะครับเรามาดูกันนะ <coughs> พวกเราลองวาด ธรรมดาก่อนก็ได้ครับธรรมดาก่อนที่เราจะ ทำการบิดนะครับเดี๋ยวครูลองวาดแล้วก็ นะครับเราก็เอาไปทาบมันเลยแล้วกันเนาะมันจะได้แบบเห็นภาพชัดๆนะครับ โอเคตรงเส้นปะพอดีนะครับเนาะ แล้วก็ตรงนี้กระจกนะครับโอเค ครับเดี๋ยวขอลากลงมาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับนักเรียนครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้ครับนักเรียนนะตรงนี้คือ10 องศาใช่ไหมครับ ตรงนี้ถ้าครูลากเส้นตรงมาแบบนี้มันคือเส้นตั้งฉากถูกไหมเพราะฉะนั้นเส้นนี้ก็ต้อง10 องศาด้วยเช่นกันถูกไหมครับ ตรงนี้คือ10 องศาถูกไหมครับ ตรงนี้ก็ต้อง10 องศาถูกไหมครับ โอเคปะเพราะฉะนั้นถ้าครูบิดนะครับกระจกนะครับ จากตำแหน่งเดิมมาตำแหน่งใหม่ตรงนี้ครับ เป็นมุม10 องศา โอเคไหมครับเป็นมุม10 องศาตรงนี้นะครับ10 องศา แสดงว่าเส้นปกติของครูก็ต้องถูกบิดมาจากเดิมเท่าไหร่ครับ10 องศาเช่นกัน นะครับแสดงว่ารังสีตัวที่1ครับที่มันวิ่งเข้ามาตกกระทบกระจกเนี่ยครับ นะครับมันจะอยู่ในแนวเส้นปกติพอดีครับนักเรียน โอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลามันสะท้อนมันจะสะท้อนกลับทางเดิมตรงนี้ครับ เส้นทางเดิมตรงนี้เลยครับ โอเคไหม เส้นนี้เลยครับ ทันเนาะ ครับ ส่วนอันที่2ครับพอมันบิดมาแบบนี้ใช่ไหมครับโอเค แล้ว นะครับรังสีตกกระทบ แบบนี้ครับมันบิดไปกี่องศาครับมันบิดไป10 องศาแสดงว่าเส้นปกติของเราเนี่ยจะห่างจากตำแหน่งเดิมเป็นกี่องศาลูก ก็10 องศาถูกไหมครับแสดงว่า มุมตกกระทบของเราตรงนี้ครับจะกลายเป็น20 องศาครับ โอเคไหมนะครับแล้วมันจะเกิดการสะท้อนของรังสีนะครับที่2ตรงนี้ครับ นะทำมุม สะท้อนเท่ากับ20 องศาครับ โอเคไหมครับ นะ ซึ่งไอ้ตัวนี้ครับนักเรียนนะตัวที่เป็นรังสีนะครับ รังสีสะท้อนนะครับของตัวนี้กับเส้นปกติของตัวนี้ครับ มันขนานกันครับนักเรียน ตัวนี้มันขนานกัน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมุมที่รังสีสะท้อนตัวที่1กระทำกับรังสีสะท้อนตัวที่2ก็จะทำมุมกันเท่ากับมุมสะท้อนของรังสีตัวที่2ก็คือ20 องศานั่นเองครับเพราะข้อนี้ตอบ20 องศาครับ มาดูข้อนี้กันครับทุกคนครับ เขาบอกว่ารังสีของแสงครับนักเรียน ขนานกัน2อันตกกระทบกับกระจกนะครับที่ทำมุมกันเซตาเขาถามว่ามุมเซตาเป็นเท่าไหร่นะครับเมื่อเกิดการสะท้อนแล้วเกิดมุมตรงนี้ขึ้นมานะครับอันนี้คุณต่อเส้นเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเพิ่มกระจกขึ้นมาตรงนี้จะได้ดูง่ายๆหน่อยนะครับอันนี้ก็ต่อเพิ่มขึ้นมา โอเคนะครับโอเค ครูพบว่านะครับครูจะได้มุมนี้ครับนักเรียนครับเอามุมนี้ก่อน มุมนี้ครูได้เป็นเบต้า มุมนี้ครูต้องเป็นเบต้าเหมือนกัน โอเคปะ นะครับเป็นเบต้าเหมือนกัน นะครับและมุมนี้ก็ต้องเป็นเบต้าเหมือนกันทำไมครับนักเรียนครับเพราะว่าถ้าเราเขียนรังสีนะครับเช่นเส้นปกติขึ้นมาหรือเส้นแนวฉากขึ้นมาครับ มุมตกกระทบตรงนี้ครับเซตาจะต้องเท่ากับเซตาใช่ไหมครับ สองอันนี้ต้องเท่ากันแล้วก็ถ้าบวกกับ มุมนี้ก็คือเบต้านะครับตัวนี้ก็ต้องเป็นเบต้าเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือ2เบต้า sorry นะครับ2เบต้าจะเท่ากับ40องศา เบต้าจะมีค่าเท่ากับ20องศาครับโอเคนะครับในทำนองเดียวกันครับตรงนี้จะเป็น ครูให้เป็น อัลฟาแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็ต้องอัลฟาตรงนี้ก็ต้องอัลฟาเหมือนกันเพราะฉะนั้นครูจะได้เป็น2อัลฟาเท่ากับ30เพราะฉะนั้นอัลฟาเดียวมีค่าเท่ากับ15ใช่ไหมครับ ครูลากเส้นอีกเส้นหนึ่งครับ เอาสีอะไรดี สีส้มแล้วกันนะครับลากเส้นขนานชาวบ้านเข้ามาครับ มุมนี้ต้องเป็นเบต้าใช่ไหมครับ ถูกไหมมุมนี้ต้องเป็นอัลฟา เพราะว่ามันเป็นมุมแย้งมุมเขาเรียกอะไรนะมุมแย้งปะ นะครับมุมแย้งเพราะว่ามันมีเส้นขนานสองเส้นลากตัดด้วยเส้น ตรงเส้นหนึ่งใช่ไหมครับเขาเรียกมุมแย้งเนาะใช่ไหมนะครับอันนี้ก็เป็นมุมแย้งเหมือนกันเพราะฉะนั้นมุมเซตาครับของเราจะมีค่าเท่ากับเบต้าบวกด้วยอัลฟาเบต้าคือ20อัลฟาคือ15ครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ35องศาครับตอบข้อ4ครับ โอเคครับ นะครับไปดูข้อที่6ครับนักเรียนครับเขาบอกว่าเลื่อนกระจกเงาราบเข้าหาวัตถุด้วยความเร็ว10เมตรต่อวินาทีภาพในกระจกจะเลื่อนด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับโอเคก็ถ้าเราเลื่อนกระจกนะครับ V image จะมีค่าเท่ากับ2เท่าของ V mirror ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ2เท่าคือตอบ20เมตรต่อวินาทีนั่นเองถูกไหมครับ โอเคง่ายๆเนาะ ไปต่อนะครับ ข้อที่7ครับทุกคนครับเขาบอกว่าชายคนหนึ่งนะครับสูง 1.6 เมตรยืนหน้ากระจกเงาระนาบนะเพื่อต้องการให้เห็นเต็มตัวนะครับเขาต้องใช้กระจกเงาระนาบอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่นั่นเองครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราวาดรูปให้ดูก่อนนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวขอขยายตรงนี้นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยววาดรูปให้ดูก่อน นี่คือคนครับนั่นเองครับคนนะแล้วก็ยืนนี่คือเท้าเขานะครับ แล้วก็เท้าสะเอวนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับจากนั้นนะครับเขายืนอยู่หน้ากระจกซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ากระจกเนี่ยมันจะต้องมี ความยาวเท่าไหร่ถูกไหมครับเดี๋ยวเราไปดูว่าความยาวเท่าไหร่จาก ก่อนอื่นนะครับครูก็กะเอาก่อนนะครับ ลากเส้นก่อนว่ากระจกของเราน่าจะยาวประมาณนี้ยาวคือไม่รู้ว่าตรงไหนครับลากไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยลากเส้นทึบไปนะ เสร็จแล้วนะครับนักเรียนนะครับตาเราอยู่ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นตาเราเนี่ยนะครับเราจะเห็นทั้งตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นแสงจาก ศีรษะนะครับจะต้องตกกระทบแล้วก็วิ่งสะท้อนเข้าตาแบบนี้ครับ โอเคป่ะแบบนี้ครับ วิ่งจากศีรษะแล้วก็เข้าตาครับแล้วก็เห็นเท้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็จะวิ่งจากตรงนี้นะครับถึงตรงนี้สะท้อนกลับมาแบบนี้ครับประมาณนี้ครับ สะท้อนจากเท้าวิ่งเข้าตาโอเคเนาะอันนี้ไม่งงนะครับนี้หลักการสะท้อนก็คือมุมตกกระทบจะต้องเท่ากับมุมสะท้อนครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเส้นประก็คือเส้น normal นะครับเส้นแนวฉากนั่นเองครับตรงนี้ก็เป็นเส้นแนวฉาก นะครับประมาณนี้นะ โอเคทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าตำแหน่งที่แสงตกกระทบคือตำแหน่งข้างล่างกับตำแหน่งข้างบนตรงนี้ครับก็คือ ขอบของกระจกนั่นเองครับขอบที่ น้อยที่สุดนะครับก็คือ กระจกขอบบนต้องอยู่ตรงนี้ครับขอบล่างต้องอยู่ตรงนี้โอเคป่ะนะเพราะฉะนั้นความกว้างของกระจกที่เขาถามคือตรงนี้นั่นเองครับว่าเป็นเท่าไหร่โอเคไหม นะครับ ความกว้างของกระจกทั้งสองเกิดจาก ก็คือระยะห่างของเส้นแนวฉากทั้งสองอันนี้ครับว่าห่างกันเท่าไหร่ถูกไหมครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าเส้นแนวฉากเนี่ยนะครับมันจะแบ่งครึ่งสามเหลี่ยมนักเรียนเห็นใช่ไหมครับว่าแต่ละอันเนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วถูกไหมครับถูกไหมตัวนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมครับแล้วก็เส้นแนวฉากจะแบ่งครึ่งสามเหลี่ยมหน้าจั่วแต่ละอันเพราะฉะนั้นความยาวก็คือครึ่งหนึ่งของสามเหลี่ยมแต่ละตัวนั่นเองครับสมมุติว่าตัวนี้ครูให้มันยาว d ตรงนี้ครูให้เป็นยาว h ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัว h ตัวนี้ก็จะเกิดจากครึ่งหนึ่งของ ข้างบนนะครับบวกด้วยครึ่งหนึ่งของข้างล่าง ก็คือ d บวก h ทั้งหมดส่วน2นั่นเองครับ d บวก h คืออะไรลงก็คือความสูงครับความสูงของคนนะครับ ถูกไหมครับหารด้วย2เพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆที่สุดนะครับกระจกจะต้องมีขนาดความสูงเท่ากับครึ่งหนึ่งของคนนั่นเองครับครึ่งหนึ่งของความสูงซึ่ง คนนี้สูงเท่าไหร่ครับ 1.6 เมตรถูกไหมครับหารด้วย2จึงมีค่าเท่ากับ 0.8 เมตรนั่นเองครับเพราะฉะนั้นคนเราจะกระจกจะต้องมีขนาดความสูงเป็นครึ่งหนึ่งอย่างน้อยๆนะครับต้องเป็นครึ่งหนึ่งของความสูงของคนนั่นเองครับ ไปข้อที่8ต่อนะครับเขาบอกว่าถ้ากระจก2บานนะครับทำมุมกัน90องศาจะเกิดภาพทั้งหมดกี่ภาพ อันนี้นะครับมันจะมีวิธีการคำนวณจำนวนภาพครับนักเรียนครับก็คือถ้าเรามีกระจกนะครับ2บานนะครับหันหน้าเข้าหากันนะครับจะต้องทำมุมไม่เกิน100ไม่เกิน180ใช่ไหมครับโอเคเพราะมุมตัวนี้คือมุมเซตาครับเพราะจำนวนภาพที่เกิดขึ้นนะจะมีค่าเท่ากับ นะครับ360 องศาหารด้วยเซตา ลบด้วย1นะครับปัดขึ้นทุกกรณีนะครับปัดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจุด1จุด2ก็ตามปัดขึ้นทั้งหมดเลยโอเคไหมนะครับวันจำนวนภาพทั้งหมดเนี่ยครับก็คือ n ครับมัน n จึงมีค่าเท่ากับ360นะครับหารด้วย90นะครับลบด้วย1นะครับ4ลบ1ได้3ภาพนั่นเองครับมันได้ทั้งหมด3ภาพนั่นเองครับ นะครับ ข้อ 9 ครับ กระจก 2 บานนะครับ วางทำมุมกันกี่องศา จึงทำให้ภาพทั้งหมดนะครับ มีจำนวน 11 ภาพนั่นเองครับ ก็จะได้เป็นn ลบด้วยเท่ากับ 360 ส่วนด้วยเซตานะครับ ลบด้วย 1 เพราะ n คือ 11 ภาพใช่ไหมครับ เท่ากับ 360 องศานะครับ ส่วนด้วยเซตาลบด้วย1มัน เซตาก็จะเป็นอันตัวนี้เป็น 12 ใช่ไหมครับ เท่ากับ 360 ส่วนด้วยเซตาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเซตามีค่าเท่ากับ 360 นะครับ ส่วนด้วย 12 เท่ากับ เท่าไหร่ครับ 30 ใช่ไหมครับ 30 องศานะครับ30 องศา มากกว่า 30 ได้ไหม ได้ครับ ได้ไหมได้ไหม ลองคำนวณดูเนาะ เพราะว่ามันสามารถปัดขึ้นได้ใช่ไหมครับเพราะลองดูเนาะ ถ้ามันเป็น28 องศาได้ไหมลอง 28 องศาได้ไหม28 องศาส่วน หารด้วยโทษทีนะครับ 360 นะครับโทษที360 ส่วน 28 ลบด้วย 1 ได้ไหม ได้ 11.8 ได้นะครับ ถูกไหมครับ ได้นะ 28 องศาก็ได้นะ <laughs> ถูกไหม เพราะว่าเราต้องการเท่าไหร่ เราต้องการ10เอ้ย เราต้องการ 11 ภาพ 21 28 ไม่ได้นี่ ต้องเป็น 32 ได้ไหม32 องศาได้ไหม ได้ดังนั้นปัดขึ้นนะครับ36 ได้ไหม36 ไม่ได้ครับ ไม่ได้เนาะ36 ไม่ได้นะครับ 33 ได้ไหม33 ได้ไหม นะครับ33 ก็ไม่ได้ได้ 10 ภาพนะครับ 32 ได้ นะครับ ได้ครับ 32 ได้นะ33 ไม่ได้นะครับ ประมาณ32.3 ได้ไหม จุด5ได้ไหม จุด5ได้ไหม ก็ได้อีกใช่ไหมครับ จุด9ได้ไหมจุด9ได้ไหมเดี๋ยวนี้32.9 ได้ไหม3.9 ไม่ได้แล้วครับ นี่จุด8ได้ไหม จุด8ได้ใช่ไหมครับ ไม่ได้อีกนะครับ จุด5ได้ไหมจุด5ได้ใช่ไหมเมื่อกี้ จุด5ได้ครับเพราะว่าประมาณ 30 นะครับ จริงๆแล้วเซตาอยู่ประมาณ 30 นะครับ ถึงประมาณนะครับ ประมาณ32.5 ประมาณนี้ครับ ประมาณ นะครับ 32.5 องศานะครับ ก็สามารถที่จะเป็นได้ทั้ง 11 ภาพ